สวัสดีครับ วันนี้จะมาอ่านเรื่องกระต่ายตื่นตูมให้ฟัง ครับ
ฟังกันครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่อยู่สิ่งสารสัตว์มากมายอาศัยกันอย่างสงบสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง ป่าที่ สงบสุขก็วุ่นวายขึ้นมา เมื่อกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ซึ่งหลับพักอยู่ใต้ต้นตาลได้ยินเสียง อะไรอะ อะไรบ้างขึ้น อะไรบ้าง บางอย่างขึ้นมา เสียง เสียงดังลั่น เสียงจนคิดไปว่าฟ้าถล่ม จะวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต พร้อมตะโกนว่าฟ้าถล่มฟ้าถล่มแล้วรีบหนีแล้ว เมื่อได้ยิน เมื่อดังนั้นในสัตว์ป่าน้อยใหญ่นานาชนิด ได้ยินดังนั้น ก็ไม่ทันคิด ก็พากันวิ่งหนีวุ่นวายไปทั่วป่า จน กระทั่ง มาพบกับราชสีห์ตัวหนึ่ง เห็นสัตว์ทั้งหลาย พากันวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต จึงร้องถามว่า พวกเจ้าวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายจึงเล่าเรื่องราวให้เกิดขึ้นให้ฟัง เมื่อ ได้ยินดังนั้นราชสีห์ ตัวหนึ่งทั้งสัตว์หลายพากันวิ่งหนีไม่คิดชีวิตถามว่าเจ้าวิ่งหนีมากระต่ายจึงเล่าเรื่อง จึงให้ฟัง เมื่อ ได้ยินดังนั้นแล้วราชสีห์จึงไม่หนีแต่กลับไป ชน หายสัตว์อื่นๆเข้าไปในป่า สถานที่ที่เกิด เพื่อเหตุเพื่อพิสูจน์ความจริง แต่เมื่อไปถึงก็พบ ผลตาลอยู่ที่พื้น จึงเข้าใจในนั้นเสียงฟ้าถล่มคือลูกตาลที่ตก พื้น จึง กลับมา บอกสัตว์ทั้งหลายว่า พวกท่านเลิกกลัวกันได้แล้ว เสียงฟ้าถล่มนี้คือเสียงผลตาลหล่นต้น นั่นเอง เอง นิทาน นิทานอีสปกระต่ายตื่นตูม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อน จะ เชื่ออะไรใครหรือทำสิ่งใดต้อง พิจารณาตรวจสอบให้ดีก่อน ควรมีสติไม่ควร